สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะท่านจังหวัดระยองนะคะท่านรองสวัสดิวัลย์ทัพทวีค่ะ
ในงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและงานกาชาดจังหวัดระยองประจำปี 2568 ในวันนี้ เหล่ากาชาดจังหวัดระยองมีภารกิจภายใต้การนำของท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองได้ลงในงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและงานกาชาด
สากาชาดการดำเนินการตามโครงการพระราชดำริ ตลอดจนการสร้างจิตสำนึก เมตตาและงานกาชาดจังหวัดระยองประจำปี 2568 เหล่ากาชาดดวงตาอวัยวะ การดำเนินกิจกรรม
นะคะรับบริจาคอวัยวะและดวงตาต่างๆด้วยตามบริษัทห้างร้านต่างๆแล้วก็ศูนย์การค้าก็เรียนเชิญกันได้
ขออนุญาตอีกภาพหนึ่งนะคะจากทางสำนักงานจังหวัดระยองนะคะเราได้เก็บภาพมุมกว้างเพื่อที่จะนำไปประชาสัมพันธ์นะคะผ่านทางช่องทางต่างๆของทางจังหวัดระยอง
ได้จักรยานไฟฟ้าไป
เพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนที่ดี
มัจฉากาชาดแล้วก็ใส่ลงไปในบ่อ กันเลยค่ะอยู่ที่โชคที่ดวงของท่านค่ะมาค่ะน้องอีกหนึ่งคนค่ะซื้อบัตรได้ยังจ๊ะ ซื้อแล้วนะเอา เครื่องซักผ้าค่ะและท่านคณะกรรมการที่อยู่ทางด้านหน้านะคะจะนำรางวัลแสดง
เบอร์อะไรบ้างคะ
2 1 แน่เลยค่ะ มัจฉากาชาดของเราลงไปแหวกว่ายแล้วบอกเลยว่าทุกตัวมีรางวัลและต้องแล้วแต่ดวงค่ะ
ค่ะยังไม่พอค่ะ กลัวเพื่อนจะเหงาลงไปอีกนะคะ
หมดแล้วค่ะบอกเลยประกอบตัวกับหัวแยกจากกันขอความกรุณาท่านเก็บขึ้นมาด้วยนะคะ
20 บาทซื้อปุ๊บจับปั๊บรับรางวัลกลับบ้านกันไปเลยแล้วบอกเลยว่าปีที่แล้วเปิดได้ถึงครึ่งชั่วโมงได้ไปเลยรางวัลเหลือเกินสำหรับวันนี้นะคะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว
สำหรับท่านที่เดินมาผ่านหน้าร้านกาชาดของเราแล้วอย่าเดินผ่านไปเฉยๆกับกิจกรรมแป้งได้ในการซอยไปอนุโมทนาบุญด้วยขอให้
ที่ร้านกาชาดของเรากับกิจกรรม
มัจฉากาชาดบัตรใบละ
20 บาท
บัตรใบละ
20 บาทเท่านั้นค่ะ
ด้วย
เอาใหม่สิคะ
1 ใบ
20 บาท
2 ใบ
40 บาท
3 ใบ
60 บาท
5 ใบ
1